สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมอีกหนึ่งคลิปก่อน สีมืดสีค่ำกันเนาะล็อคกิ๊กฟ้าวมาอัดคลิปเป็นหยังมื้อนี้คือได้มาตะเวนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะ วันหยุดตรงกับวันสำคัญของงานประจำหมู่บ้านพอดีพอดีค่ะเป็นมื้อสงปู่ใหญ่แล้วก็เป็นมื้อเลือกตั้ง อ่านายก เทศบาลเนาะเป็น อันเฒ่าแก่เรากิ๊กก็เลยให้หยุด หยุดมาเลือกตั้งแล้วก็โฮมกันกับอันบุญประเพณีงานประจำปีของอันชุมชนของบ้านล็อกกิ๊กเนาะค่ะเป็นบุญ เป็นบุญหลายสายยาวเนาะได้ตรงกับวันหยุด ได้มาทำบุญทำทานนำเพิ่น นี่ก็จะเป็นการฟ้อนของนางนางรำของประจำหมู่บ้านของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ สวยบ่ เอฟ ซี แฟนคลับ <laughs> เอาบรรยากาศใหม่ๆมาให้ได้เบิ่งโดนๆเพื่อได้ออกนอกสถานที่เนาะค่ะ อันอัดคลิปยามใดก็บ่ค่อยมีภาพมีวิวสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันเนาะ อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะล็อกกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลข แนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เนาะลาวพัฒนาก็สิมีของ อ่าเลขเด่นรวมเซียน เด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะแล้วก็จะมีแนวทางของอีกสี่เซียนเนาะที่ล็อกกิ๊กยังบ่ได้ลงก็จะมีของอเพชรล็อก อุดร ล็อกเทียนทะเลแล้วก็ของชอชัยชาญเนาะในคลิปนี้กับสี่เซียนก็ ก็ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางอ่าลาวพัฒนาของเจ็ดเซียนกับเลขเด่นรวมเซียนเนาะ สำหรับของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าไป ทั้ง สองตัว ทั้งเด่นแล้วก็รองเนาะแล้วก็ตัวจับคู่ชนเข้าทั้งสามแล้วค่ะ เด่นก็เข้าเด่นที่ห้าเข้าไปที่ห้า รองที่สี่กับแปดเข้าไปที่สี่เอ้ยเข้าไปที่แปดเนาะค่ะ เพราะว่าล่างมันออก แปดห้าแล้วก็จับคู่เข้าแปดห้าพอดีพอดีเนาะ งวดนี้ฝั่งทั้งเลขเด่นเลขอ่ารองแล้วก็เลขจับคู่เนาะ สำหรับเลขบนออกเจ็ดสามแปดห้าหนึ่งแปด สามตัวหนึ่ง ห้าหนึ่งแปด สองตัวล่างแปดห้าเนาะ มันจะเข้าไปที่เด่นที่ห้ารองที่แปดจับคู่ชนเข้ามาที่ห้าแปด ทางสุดๆของอ่า รวมเซียนอ่ามาเบิ่งงวดนี้ว่ารวมเซียนของเจ็ดเซียนสิมีเลขใดที่โดดเด่นแล้วก็ แนวทางใดจับคู่ที่ชนกันหลายกว่าหมู่เนาะ มาเบิ่งเลขเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนงวดนี้กันต่องวดค่ะวันที่สิบสอง ไฟกับโซชิมาเนาะค่ะอัดไปก่อนแหละ เห็นชัดบ่เห็นชัดว่ากันไหมเนาะ คงจะเห็นชัดเจนกันอยู่แล้วค่ะ เด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนนะคะงวดนี้เด่นที่สี่รองที่สองจับคู่ส้นที่มีสี่หนึ่งสี่สอง แล้วก็สองสี่เลขสลับให้พร้อมเนาะมีสองสามค่ะ งวดนี้มีสี่คู่ สี่คู่เนาะลองแคปหน้าจอแล้วเก็บไว้พิจารณากันเบิ่งกันมักในแนวทางนี้มืออื่นเอาไปลุ้นกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง เด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียน ของเจ็ดเซียน ก็สิมีอเพชร เลขล็อกอุดร ล็อกเทียนทะเล ชอชัยชาญเจตาพารวย เอ่อ เลขล็อก น้องบัว เจปากแดงเนาะค่ะ สำหรับ เด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนอ่าในคลิป นี้เนาะอ่า ไปต่อนะคะไปต่อของชอชัยชาญชอชัยชาญกับลาวพัฒนาตองหัวของเพิ่นอ่าเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่สายวิ่งรูด เด่นที่ห้ารูดห้าแต่ว่าสองตัวไปบ่ถึงเนาะค่ะแล้วก็เกือบแตก แบบเกือบแตก ก็ต้องใส่คำว่าเกือบเนาะเพราะว่าให้มาหาสองแปดมันออกหาหนึ่งแปดรูดไปแต้มเดียว กับแนวทางของชอชัยชาญ มาต่อกับแนวทางใหม่ ให้เลขสองตัวก็ให้หนึ่งแปดออกหนึ่งเออให้สองแปดออกแปดหนึ่งเนาะ เห็นกันบ่เนาะตัวเลขอย่าฝ่ามืดเด้อฝ่าไฟกันนานมากเนาะ อันสิลงมืออื่นเราคิดยานบ่ทันกันดอกว่า อ่ะของชอชัยชาญเนาะค่ะของชอชัยชาญ วิ่งรูดงวดนี้เพิ่นให้มามีสองกับห้าเด่นที่สองกับห้าสองตัวหกหางมีสองห้าสองสี่สองสาม ห้าหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ ให้มาห้าห้า กับตัวเลขแนวทางคือเบิ่นให้พร้อมเนาะเบิ่นสองรอบบ่หรือเราคลิกเขียนผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะคะเด้อ บ่ผิดค่ะบ่ผิดสงสัยเพิ่นตั้งเขียนมาสูตรนี้เพราะว่านี่ค่ะ เบิ่งเพิ่นส่งมาให้ก็เป็น ห้าห้า ห้าห้าคือกันชอชัยชาญแล้วก็ยังมีเบิ้ลห้าห้าอีกเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเลขซ้ำกันก็บ่เป็นหยังสิได้ตัดหน่อยหายหน่อยลงอันนี้ลงเนาะเพราะว่าคันสิแก้ตอนนี้ก็บ่ทันแล้ว เพราะว่าลงแนวทางมาแล้วเนาะค่ะเบิ้ลมีห้าห้ากับสองสองเนาะสามตัว สามหางมีสองห้าหนึ่ง ห้าสองสี่แล้วก็สองสองห้า เน้นที่สองห้าหนึ่งกับสองสองห้าค่ะ เลขสองตัวเน้นที่สองห้า สองสามแล้วก็ห้าหนึ่งเนาะ เลขสองตัวของชอชัยชาญ ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของชอชัยชาญเนาะค่ะ มาต่อของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขล็อกอุดรของเลขล็อกอุดรรุดไปเนาะค่ะสำหรับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาบ่เข้าบ่ผ่านกับแนวทางที่เพิ่นให้มา เอ่อให้เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะให้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งแปดมาหลักเจ็ด อันมาหลักแปดนี่เพิ่นก็อาจจะเข้าเนาะสองตัวเพิ่น เลขล็อกอุดร มาตามต่อ งวดที่แล้วของมึงจะเข้าไปสายวิ่งสายรูดเนาะแล้วก็สองตัว สองตัวเข้าไป สองเจ็ดตรงๆแบบบ่ต้องกลับงวดนี้หลุดไปเนาะบ่เป็นหยังไปต่อกับแนวทางใหม่ที่ให้มา ของ วันจันทร์ ของวันจันทร์นี่เนาะค่ะสำหรับ ของเลขล็อกอุดรลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้ให้มาหนึ่งกับเก้าเด่นที่หนึ่งกับเก้าสองตัวหกหางมีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เน้นที่เก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหกค่ะตัวแล้วก็เก้าสามเนาะตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสามหาง หนึ่งเก้าหนึ่งหกแล้วก็เก้าสาม เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้า สามตัวสามหางมีหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งหก เก้าเก้าหนึ่ง เน้นที่เก้าหนึ่งหกกับเก้าเก้าหนึ่งค่ะสำหรับเลขสามตัวสองหางของล็อกอุดร เลขล็อกอุดรนะคะอาแคปหน้าจอ หน้าจอไปต่อไม่รอช้า มาต่อของอเพชรค่ะ ของอเพชรของอเพชรกระลุดเนาะ ของอเพชรกระลุดงวดที่แล้วก็หลุด งวดนั้น เอาไปเจ็ดเก้าตรงๆเนาะหลุดสองงวดแล้ว มาต่อกับแนวทางใหม่ของคุณ ต่อกับวันจันทร์กันไปเลยบรอสะ ของวันจันทร์ ลาวพัฒนาวิ่งรูด ลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เนาะค่ะเด่นที่สาม สามกับเจ็ด มาต่อของอเพชรเนาะค่ะอเพชร หยุดคลิปไว้แป๊บหนึ่งอาจจะมาเว้าซ้ำเก่านะคะ สาม สามกับเจ็ดเนาะเด่นที่สามกับเจ็ด เด่นที่สามกับเจ็ดสองตัวหกหางมีสามเจ็ดสามหกสามห้า เจ็ดหก เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสี่ เน้นที่สามเจ็ด เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ลสามสามกับเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางมีสามเจ็ดหกเจ็ดสามหก แล้วก็สามสามเจ็ด เน้นที่เจ็ดสามหกค่ะสำหรับเลข สามตัวของเพื่อนเนาะมีกลับมีโตดมีเต่งให้พร้อมเลยสำหรับ ตัวติงๆตรงๆโมเมนติงตัวตรงๆเนาะ เราเกี่ยวจะบอกผิด แคปเอาเดอร์ของอเพชร มาต่อของล็อกเทียนทะเลของเลขล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ หลุดวันศุกร์หลุดไป หลุดสองงวดแล้ว มาต่อกับงวดใหม่กับแนวทางของล็อกเทียนงวดประจำวันจันทร์วันที่สิบสองเนาะกับลาวพัฒนา วิ่งรูดเด่นที่สี่กับศูนย์ค่ะงวดนี้เด่นที่สี่กับศูนย์ สองตัวหกหางมีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเน้นที่สี่ศูนย์สี่สองแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสามหาง เบิ้ลสี่สี่กับศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางมีสี่ศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด เน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์กับสี่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัวของล็อกเทียนทะเล สองตัวเน้นที่สี่ศูนย์ เจ็ดอ่าศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่สองเนาะ ศูนย์ สามตัวเน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์กับสี่ศูนย์เจ็ดของล็อกเทียนทะเลอ่าผู้ใดจะไปต่อแคปหน้าจอไปต่อไม่รอช้า รักเดียวใจเดียวหรือ ติดตามอยู่ ลองเบิ่งเนาะค่ะกับตัวเลขแนวทาง ครับขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับล็อกเทียนทะเลแล้วก็ อเพชรเลขล็อกอุดรแล้วก็ชอชัยชาญเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกับขอบคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ กับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจจริงเนาะกับขอบพระคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เรากิจกับสวัสดีค่ะ